บางคนดื่มแอลกอฮอล์ไปแล้ววันรุ่งขึ้นมาหมดแรงเลยก็แฮงก์หนักเลย สารอาหารตัวไหนช่วยลดผลกระทบจากแอลกอฮอล์ได้ วิตามิน บี รวมในการขับสารพิษออกจากตับเนี่ยตับจะอาศัยวิตามิน บี เนี่ยเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นวิตามินตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งนะที่ใช้ในการขับพิษแอลกอฮอล์ วิตามินซีมีความเกี่ยวข้องไหมเกี่ยว เมื่อสารกลูตาไทโอนมันใช้งานไปแล้วนะวิตามินซีกับกรด alpha lipoic acid เนี่ยจะมีผลตรงนี้แหละ ในการที่ทำให้ได้กลูตาไทโอนที่พร้อมใช้งานกลับคืนมา สารอิเล็กโทรไลต์บางคนดื่มแอลกอฮอล์ไปแล้ววันรุ่งขึ้นมาหมดแรงเลยก็แฮงก์หนักเลย ที่เราขาดน้ำส่งผลกระทบทำให้เราขาดเกลือแร่แร่ธาตุต่างๆด้วย สารอิเล็กโทรไลต์เสียเหงื่อ ก็จะช่วยเอาพวกแร่ธาตุที่เราสูญเสียไปกลับคืนส่งผลกระทบให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้น สารสกัดจากขิงมีคนศึกษาใหม่ก็พบว่าไปกระตุ้นโดยตรงที่เอนไซม์ acetaldehyde dehydrogenase อยากรู้เรื่องไหนด้านสุขภาพคอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวหมอมาตอบให้ครับ ฝากกดติดตาม กด save กดแชร์นะครับ